สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มา ไม่เกี่ยวกับข้าวโพดละ เป็น มาให้ดูนะครับว่าผมสูบปั๊มสูบน้ำจากที่ไหนนะครับ อันนี้เป็นเนี่ยครับเนี่ยเห็นน้ำที่ อยู่ข้างล่างปิ่มๆเห็นไหมครับอันนี้คือคลองชลประทานนะครับ มาจากแม่น้ำปิงนะมาจาก ปล่อยมาจากแม่น้ำปิงนะครับ จากในเมืองนะเมืองกำแพงเพชรนะครับ ปล่อยมาถึงตรงนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะ ไปพิจิตรนะครับ เนี่ยเส้นนี้เนี่ย คือมันจะแห้งที่หลังเขานะครับ เนี่ยอันนี้เป็นคลองชลประทานนะแล้วหมดนะครับ ก็จะใช้บ่อนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับน้ำที่ไร่ผมอะนู่นนะครับ เจาะยังไงก็ไม่ออกนะครับบ่อน้ำตื้นนะ3 วา 4 วาเจาะไม่มีทางออกครับ เจาะมาหมดแล้วนะครับ จนไล่มาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณเนี้ย น้ำออกดีนะครับ ออกหมดปีนะครับ ดึงปั๊มเหล็กหน้า3อ่ะไม่หลุดนะครับดึงทั้งวันทั้งคืนพร้อมกันนะครับเนี่ยมีตั้ง 4-5 บ่อเนี่ย 4-5 เครื่องนะครับมาตั้งอ่ะ ไม่มีหมดครับ หน้าข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นสายน้ำใหญ่นะครับ แต่ถ้าเจาะข้างบนนู้นน่ะนู่นนะครับ ที่ป่าสักนู่นนะครับแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับมันต้องใช้ปั๊มแบบมีลิ้นนะครับ ก็ เนี่ยครับเจาะข้างล่างเลยนะครับ เจาะบ่อข้างล่างเลยนะครับลงไปเจาะข้างล่างลงไป3 วานะครับอันนี้ตลิ่งก็นี่ก็น่าจะประมาณ2 วา เนี่ย อาจจะบ่อเนี่ย น่าจะ5 วาถึง6 วานะครับ อันนี้เป็นคันนะครับคันที่แบคโฮเขา มาทำไว้นะเวลาลอกคลองอ่ะ เนี่ยเราก็ตั้งเครื่องข้างบนนะครับ ดึงน้ำจากใต้ดินข้างล่างนะไม่ใช่น้ำจากไม่ได้ดึงน้ำจากคลองแล้วนะตอนนี้นะครับ ปกติดึงน้ำจากคลองนะครับมันจะไม่ค่อยกินน้ำมันแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งดึงบ่อมันก็ต้องกินน้ำมันนะครับ ดึง เนี่ยดึงน้ำคลองเนี่ยคืนนึงนะครับ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเนี่ย6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าอ่ะ ใช้น้ำมันประมาณ100นะครับตอนนี้นะ ดีเซลประมาณ31 32เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ่อเนี่ยอาจจะมี120 103นะครับแล้วแต่เร่งนะครับ ประมาณนั้น แล้วผมก็จะมาบอกนะครับว่า ปั๊มเนี่ยมีหลายอย่างนะครับมีปั๊มพญานาคนะครับเนี่ย มีปั๊มพญานาคอันนี้เขาจะดันไม่ไกลนะครับแต่เขาสูบน้ำในปริมาณมากที่ได้ เขาจะใช้ในแบบนานะครับ แบบดันไปไม่ไกลอ่ะไม่เกิน100 เมตรอ่ะดันขึ้นดอยอ่ะ แต่ถ้าเกิดดันลงดอยมันก็ได้อยู่นะครับ อันนี้ไม่เหมาะสำหรับดันนะครับไม่เหมาะสำหรับข้าวโพดนะไม่เหมาะสำหรับทำข้าวโพดนะครับผมบอกเลยเนี่ย น้ำมันแรงเกินนะครับข้าวต้นข้าวโพดปิวหมดอ่ะนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยปั๊มก็จะเป็นพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่บ้านนะครับ เนี่ย1บ่อ2บ่อ3บ่อ นู่นอีกบ่อนึงนะครับ ฝั่งนู้นอ่ะ4นะครับ เดี๋ยวดึงได้เวลาดึงกันทีนึงนะ4เครื่องนะครับ ติดอยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้เครื่องที่ผมใช้นะครับ เป็น11แรงนะครับ11แรง DI นะครับ เครื่องก็จะเป็น Direct นะ เร่งให้ได้รอบนะครับ Direct อ่ะ ถ้าไม่ได้รอบเนี่ยมันกระพือเนี่ย เดี๋ยวมันพังนะครับ เวลาตั้งเครื่องก็ตั้งให้มันตรงนะครับ มีความหน้านิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ นิดเดียวนะ ถ้าเงืนขึ้นหรือ ว่าท้ายตกหรือว่าหัวห้อยเนี่ย มันจะวิทน้ำมันเครื่องไม่ถึงนะครับ เนี่ยสมมติว่ามันหัวทิ่มเยอะเกินเนี่ย คุณ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะวิทไม่ถึงวาล์วเนี่ยนะ พังนะ ต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็เวลาตั้งสายพานนะครับ ตั้งมันตรงนะครับ เนี่ยเรามาอยู่ตรงมอเล่เนี่ย เราดูเนี่ยให้มันตรงนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ ให้มันตรงร่องนี้กับร่องนู้นนะครับ ให้มันตรงกันนะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยมันจะกินขอบสายพานนะครับ เวลาเราใช้งานไปเนี่ย มันจะลื่นนะครับ เนี่ยขอบเนี่ย หน้าสัมผัสมันจะน้อยลงนะครับ เนี่ย เห็นไหม คนไหนที่เป็นมือใหม่นะ คนที่มือเก่าแล้วก็ เขาก็คงรู้แหละนะครับ หน้าสัมผัสมันจะหมดนะครับ แล้วเรายิ่งเร่งเนี่ย มันไม่ค่อยไปนะครับ เพราะมันลื่นมันหมดนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่กินน้ำมันด้วยนะครับ ก็คอยดูนะครับ ว่าสายพานของท่านเนี่ยหมดอายุหรือยังนะครับ ถ้ามันหมดเราก็เปลี่ยนนะครับ เส้น100 กว่าบาทมันไม่ใช่ แพงนะครับ อันนี้เบอร์120นะ ใช้ก็เบอร์100เบอร์120นะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ มาดูนะครับ ปั๊มที่ผมใช้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นบ่อนะครับ บ่ออยู่ข้างล่างนะนู่นครับ บ่อที่ผมชี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ต่อคอควายขึ้นมานะครับ เนี่ยเห็นไหมเส้นเนี้ย เข้ามาหาปั๊มนะครับ จากนั้นเนี่ย อันนี้ทางออกนะ น้ำออกนะครับ ให้เราอุดนะครับ ให้เราหาอะไรมาอุดนะ ฝาจาระบีนะครับ ฝาเล็กอะฝาขวดเล็กอะจาระบี แล้วก็ใส่ ดินน้ำมันให้เต็มนะครับ แล้วก็มาอุด จากนั้นเนี่ยเราเติมน้ำในหัวโยกนะครับ แล้วก็โยกนะ พอโยกขึ้นปุ๊บติดเครื่อง น้ำก็จะพุ่งออกไปนะครับ แล้วก็สวมท่อนะครับ เนี่ย ท่อเมนน้ำออกนะครับ มีแค่นั้นแหละ ไม่มากนะครับ แล้วก็ มีทริคอย่างนี้นะครับ เวลาหัวโยกเนี่ยมันชอบรั่วนะครับ มันจะมีลิ้นนะ มันจะมีลิ้นอยู่นะครับ มันจะมีตัวถ่วง แล้วก็ทางปิดนะครับ นะ โชว์หน้าไปหนึ่งที เนี่ยครับ มันจะมี ลูกถ่วงอยู่นะ มันจะยาวๆนะครับ เนี่ยมันจะยาวประมาณเนี้ย มันจะเปลี่ยนลูกยางเนี่ย ประมาณ10 บาทหรือยังไงเนี่ยนะครับ อุดยังก็ไม่อยู่นะครับ เพราะว่าน้ำบ่อเนี่ยมันเป็นดินมันมีทรายมันมีอะไรเนี่ย พอเวลาน้ำขึ้นไปแล้วมันทำหน้าที่ไม่ให้น้ำลงนะครับ มันจะมีดินทรายไปอุดอ่ะ ทีเนี้ยน้ำมันจะค่อยๆลงนะครับ เนี่ยน้ำจะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงคืนนึงเนี่ยหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องซื้อวาล์วมาใส่นะครับ เนี่ยเป็นวาล์ว อันนี้น่าจะนิ้วครึ่งนะครับ ปกติเราซื้อ2นิ้วมาได้เลยนะไม่ต้องทดนะ ไม่ต้องมีตัวทด ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มหน้า3นะครับ ปั๊มเหล็กนะ ไม่มีลิ้นนะครับ ปั๊มเหล็กหน้า3ประมาณนี้นะ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,500 4,600แล้วก็เวลาเราใช้งานทุกวันนะครับเราใช้งานทุกรอบนะครับ เราอาจจะระบีนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็นานๆทีก็ได้3รอบครั้งก็ได้นะครับ เป็นลูกปืนนะ อันนี้ต้องอันนั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาใช้รอบตลอดอยู่นะครับ ไม่งั้นลูกปืนมันจะเสียนะครับเราก็ต้องเสียเวลาแกะ เสียเวลาซ่อมนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาดึงบ่อเราก็ดึงก่อนนะครับ โยกก่อน จากนั้นเนี่ยฟังนะครับว่าน้ำมันลงไหม ถ้าน้ำลงแสดงมันรั่วนะ ถ้ารั่วเราก็ต้องอุดให้ดี พอมันไม่ขึ้น พอมันไม่มีลงปุ๊บเราก็ติดเครื่องนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ จะประมาณนี้แหละนะครับ บ่อผมก็ประมาณ5 วานะครับ จากเครื่องนะ ลงไปข้างล่างนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ ยากอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้มันดันไป1 กิโลอ่ะ คุณเห็นต้นสักที่อันนั้นไหมเห็นริบๆนั่นไหม ไม่ใช่ต้น เห็นปลายนิ้วผมไหมไม่ใช่ต้นนี้นะ ต้นนู้นนะ ต้นเล็กๆนะนั่นคือต้นสักที่ผมนั่งอยู่ที่ถ่ายคลิปนะครับ มันดันไปเนี่ย1 กิโลนะครับ ถ้าคุณ มีน้ำใกล้อ่ะมันยิ่งประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยนะครับ มันยิ่งประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยนะ เพราะว่า ดินดันน้ำกว่าจะไปถึงนะครับ มันต้องเร่งนะ ผมถึงเลือกใช้ไดเรกนะครับ รอบที่สูงนะครับ ถ้าเป็นพวก9แรง10แรงที่ผม เครื่องอีกตัวนึงของผมอะตัว9แรงแบบธรรมดา มันจะเข้าไปไม่ค่อยรอดนะครับ คุณต้องเอา11แรงนะครับ เนี่ย11นะครับ TF 110 DI นะครับ เนี่ยตัวนี้ใช้ดีนะ ถ้า120ก็ได้ ถ้า104 105 105เนี่ยไม่ได้ละ105มันกระพือเกินนะครับ รอบมันไม่ได้ ถ้า105ใช้จริงๆ คุณไม่มีจริงๆนะ คุณทดมอเล่มาเหลือหน้า4ไม่ก็3ครึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้4ครึ่งนะ รอบมันจะพอดีกันนะครับนะมอเล่อันนั้นมันมอเล่ปั๊มนี่มากับตัวนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็เวลาเราซื้อมาปั๊มอ่ะมันจะมีฝานะ เนี่ยมันจะมีฝาให้กรอกน้ำนะครับ เนี่ยแค่นั้นแหละ อันนี้ชุดบนเนี่ยผมซื้อเองนะครับ หัวโยก1,000 กว่าบาทนะครับ 1,100 1,200นะครับ แล้วก็ซื้อข้อต่ออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ70 80วาล์วนี่200อะไรเงี้ย ไม่ยากครับ คอควายเนี่ยก็เมตรละไม่150นะครับ หน้า3นะ มันจะมีอย่างหนาอย่างบางยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้คุณก็ไปเลือกเอานะครับ แล้วก็เวลาทางออกนะครับ คุณก็ มันแล้วแต่นะครับว่าคุณจะไปแป๊บคุณจะเอาผ้าสวมยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าปั๊มเนี่ยมันไม่ค่อยต้องห่วงนะครับมันไม่ค่อยหลุดนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับอีกแปลงหนึ่งที่เป็นบ่อ3นะครับอันนี้บ่อเดียวนะ แปลงนู้นนะครับบ่อ3แล้วน้ำไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็เราต้องใช้ปั๊มอีกตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนั้นน่าจะใช้มอเล่6นะครับ ประมาณนั้นนะ อีกแปลงหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยน่าจะใช้ปั๊มแบบมีลิ้นนะครับ อันนี้แบบไม่มีลิ้นนะเป็นใบพัดโดยตรงนะครับปั่นโดยตรงแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้นะใครใช้เครื่องเนี่ย เห็นเยอะนะครับเวลาติดน้ำเนี่ยเปิดฝาหม้อน้ำนะครับเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยทิ้งไว้อะเนี่ย นะครับ ผมบอกเลยอย่าเปิดนะครับ เพราะว่าอะไรเหตุผลที่เปิดเพราะอะไรครับ เหตุผลที่เปิดเพราะว่าคิดว่ามันจะระบายน้ำมันจะระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นผิดนะครับไม่ใช่นะ คุณไปเปลี่ยนน้ำนะครับคุณเอาน้ำออกแล้วคุณเอาหล่อเย็นนะครับเอาน้ำหล่อเย็นโดยเฉพาะมาใส่นะครับ2 ลิตรนะครับ2 ลิตรพอดีเลยนะครับ แล้วมันจะจบนะครับ แล้วก็มันจะมีผลเสียนะครับเวลาเราเปิดอย่างเงี้ย ฝุ่นมันจะเข้านะ คุณนึกสภาพนะ หม้อน้ำเนี่ยมันติดกับเสื้อสูบนะครับ แล้วฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็นึกภาพเอาเองนะครับ หรือกิ่งไม้เศษไม้เนี่ยตกเข้าไปในระบบน้ำเนี่ย เดี๋ยวปั๊มพังนะครับแล้วปั๊มพังเราใช้อยู่เราไม่รู้นะครับ เครื่องพังอีกนะครับ พอเครื่องพังทำอะไรแหวนเหวินไปหมดลูกกันไปหมดอย่างเงี้ย ทำไงครับมันก็เสียต้นทุนเพิ่มนะ ซ่อมนี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ แล้วก็ดูน้ำมันเครื่องให้ดีนะครับ น้ำมันอย่าให้หมด อันนี้มารีวิวบ่อหรือมารีวิวเครื่องหรืออะไรเนี่ย <laughs> น้ำมันอย่าให้หมดนะระบบไดเรกนะครับ เพราะว่าปั๊มเนี่ยถ้ามันขาดน้ำมันเนี่ยนะครับ ปั๊มอ่ะเนี่ยที่นิ้วผมเนี่ยถ้าปั๊มมันขาดน้ำมันเมื่อไหร่มันจะเสียนะครับมันจะลูกยงลูกยางมันจะสึกนะครับ มันจะร้อนนะ เนี่ยหัวชงหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดเล็กนะครับ ไปหมดนะครับชุดหนึ่ง 6,000 7,000 เนี่ยไม่รวมค่าแรงนะ ผมบอกให้เนี่ย2 ตัวเนี่ย 6,000 กว่าบาทอะ ตอนนี้ไม่รู้อะ แล้วก็พวกกอง ดีเซลก็ปีนึงก็เปลี่ยนทีนึงก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหา น้ำมันเครื่องก็ดู มันดูนะครับเวลาคุณดับเครื่องไว้เนี่ย คุณจอดคุณก็ดูนะครับมันจะมีมาตรของมันนะครับ มันจะมีเกบอกมีระดับบอกนะครับ แต่ผมบอกเลยน้ำเนี่ยไม่ต้องเปิดนะครับอันนี้น้ำมันอย่าให้ขาดนะครับ เติมเต็มเอาไว้ก่อนนะเติม เดี๋ยวเราก็รู้เรารู้แหละว่าเราใช้ไปเมื่อไหร่เท่าไหร่เวลาไหนเรา เร่งประมาณนี้ใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับถึงจะไม่หมดนะครับแค่นั้นแหละ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ส่วนกรองอันนี้ก็ปีละครั้งก็ได้ผมเปลี่ยนเลยนะปีละครั้งไม่ต้องล้างนะครับ เขาบอกว่าล้างก็ได้โยนทิ้งเลยแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับกรองนี้100 กว่าบาท300ไม่เกินนะครับ ของแท้ของเทียมไปเลือกเอานะครับ มีแค่นั้นนะครับเครื่องอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ไอสายพานใบพัดนะ คุณดูหน่อยนะครับมันหย่อนมันถ้ามันหย่อนมากอ่ะมันไม่ได้นะถ้าพอดีพอดีเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยพอละ เดี๋ยวแข็งเกินลูกปืนก็จะแตกนะครับลูกปืนใบพัดเนี่ยแตกนะถ้าแข็งเกินอ่ะเนี่ยตัวตั้งมันอยู่นี่นะครับคลายออกแล้วก็คุณก็แกะดูเอานะครับใครทำไม่เป็นอ่ะ สำคัญนะผมบอกเลยนะครับถ้าคุณปล่อยให้ใบพัดไม่หมุนนะมันระบายความร้อนไม่ได้นะครับแล้วเครื่องมันจะน็อกนะ น็อกทำเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวจะมีฝาโก่งมี ลูกมีแหวนติดนะครับ เดี๋ยวผมรับรองมันเรื่องมันจะเกิดนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดให้ปัญหาใหญ่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะแล้วก็บอกนะครับ เวลาคุณติดอ่ะ เวลาคุณติดเครื่องนะครับก่อนติดนะครับคุณต้องฟังให้ดีนะน้ำลงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณติดไปแล้วเนี่ยถ้ามันลงนิดหน่อยเนี่ย ถ้ามันรั่วนิดนึงนะครับ มันจะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงมันถึงจะร่วงนะครับบางทีครึ่งวันร่วงก็มีนะครับเพราะว่ามันรั่วนิดเดียวแล้วเราไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดร่วงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับร่วงเกิดอะไรขึ้นปั๊มเกิดความร้อนครับ ถ้าคืนนึงถ้ามันร่วงตั้งแต่ตอนเย็นแล้วตอนเช้าคุณมาดูเนี่ยคือปั๊มพังนะครับ มันจะพังยังไงนะครับซีลในนี้จะละลายนะครับมันจะเป็นซีลพลาสติกนะครับ ซีลในนี้ เนี่ยมันจะเป็นแกนนะครับแกนแล้วมีลูกปืนประคอง2ตับนะครับ จะมีซีลในนี้นะครับมันจะพังนะครับ200 กว่าบาทแหละ แต่ขี้เกียจแกะนะครับมันแกะยากนะครับเวลา เราขี้เกียจรื้อเนี่ยแทนเทิร์นเนี่ยครับผมขี้เกียจรื้อนะครับเราทำงาน หลายวันอย่างเงี้ยเราทำงานไม่เคยพักอย่างเงี้ยมันก็ มาเสียอะไรพวกที่เราไม่ได้ค่อยดูแลเรื่องที่มันง่ายๆนะครับแล้วก็ดินน้ำมันผมฝากนะครับเนี่ย ดินน้ำมันเนี่ยเวลาเราจะใช้นะครับ จะใช้ไม่ให้รั่วนะ จะใช้ให้มัน อยู่ได้นานอ่ะ1 ปีเปลี่ยนทีนึงอ่ะคุณต้องขยำกับจาระบีนะครับ ซื้อมาแล้วใส่ถุงเนี่ย เอาจาระบีใส่นะครับจาระบียี่ห้ออะไรก็ได้นะครับจระเข้อะไรอะไรก็ได้อะ เทนก็ได้นะครับ ขยำนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลากลางคืนน่ะ ดินน้ำมันมันแข็งนะครับแล้วมันจะแตกมันจะเกิดรอยร้าวรั่วได้นะครับเวลาเราดึงกลางคืนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณใส่ เนี่ย ถ้าคุณใส่จาระบีเข้าไปเนี่ย มันจะจบนะครับ เวลาเกิดความเวลากลางคืนน่ะเย็นน่ะอากาศเย็นน่ะมันจะไม่แข็งตัวนะครับมันจะไม่แข็งตัว ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ผมลองแล้วผมลองมาแล้วนะครับ ลองใส่มาหลายปีแล้วล่ะนะครับ ประมาณนั้นไม่มีอะไรมากนะครับ แค่รีวิวบ่อนะครับ15 นาทีแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็มีอะไรก็เข้าไปคุยกันในเพจนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับ